วันนี้ทีมงานของเมนเดสจะบุกไปยังบ้านร้างที่เคยมีเด็กสาวคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงที่นี่อย่างแปลกประหลาด ชาวบ้านในละแวกบอกกันว่าดวงวิญญาณของเธอนั้นยังไม่ไปไหน ระหว่างการสำรวจมันก็เหมือนกับบ้านร้างทั่วไปนะครับที่เต็มไปด้วยเศษซากสิ่งของต่างๆ
Olha aqui, olha aqui, Pia, olha, Pia. Oh. Meu Deus do céu, mano.
พวกเขาจึงตกลงกันที่จะแยกกันออกไปสำรวจอย่างรู้งาน เสียงของอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวดังออกมาจากด้านนอกทำให้พวกเขาต้องหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจเพราะทั้งหมดก็มากันแค่นี้ไม่มีใครอยู่ข้างนอกแล้ว
Aham. Foi passo.
เดินสำรวจกันต่อสักพักว่าเสียงนั้นมันมาจากอะไรกันแน่จนสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะมาสำรวจกันข้างนอกอีกทีเผื่อว่าจะเจอใครอยู่ที่นั่นเพราะอาจจะเป็นคนไร้บ้าน แต่แล้วก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้าเมื่อเขาได้เห็นร่างของใครบางคนที่กำลังนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้โดยสิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่มีตัวสีดำสนิทกำลังจ้องมองมายังพวกเขาพวกเขาไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นทันที หลังจากตั้งสติได้พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปดูสิ่งนั้นกันอีกรอบ
Onde você vai? Vem cá.
แต่หลังจากกลับมายังต้นไม้ต้นเดิมสิ่งนั้นก็ได้หายไปแล้วทิ้งไว้แต่ความสงสัยให้กับพวกเขาว่าคืนนี้ทั้งหมดกำลังเผชิญหน้ากับอะไร วันนี้โคลินและทีมงานจะพาไปล่าความจริงเกี่ยวกับตำนานของสกินวอล์กเกอร์โดยพวกเขาจะเข้าไปยังพื้นที่ที่ว่ากันว่าเคยมีคนเห็นสกินวอล์กเกอร์ ก่อนจะเริ่มทำการท้าพิสูจน์พวกเขาก็ได้แนะนำตนเองและบอกจุดประสงค์ที่มายังที่แห่งนี้ให้กับบางสิ่งที่อาจจะอยู่ในความมืดอารมณ์คล้ายๆขอขมาในบ้านเรานะครับ
The Skinwalker! Follow the sound of our voice.
แต่ยังไม่ทันไรก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนหลบตัวอยู่หลังโขดหินในตอนนั้น แถมเครื่องตรวจจับสัญญาณก็ส่งเสียงดังไม่ยอมหยุดอีกด้วย ไม่นานก็ดูเหมือนว่ากล้องที่ตั้งทิ้งเอาไว้จะจับภาพการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างได้จากเงามืด หลังจากนั้นไฟจากเครื่องตรวจจับพลังงานก็ส่องสว่างขึ้นพร้อมกัน
Oh, oh, shut up!
Look at the, look at the lights. The, both the lights.
แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสารว่าให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ บางเสียงก็เป็นการขอความช่วยเหลือเหมือนว่ามีดวงวิญญาณมากมายกำลังแย่งที่จะพูดกับพวกเขา
Who are you?
Dude, does this mean like they're just
หลังจากที่ทั้งหมดได้เปลี่ยนจุดวางเครื่องส่งสัญญาณจากนั้นก็ดูเหมือนว่ามีตัวอะไรบางอย่างได้วิ่งมาหาพวกเขาจนพวกเขาตกใจกลัวกันมาก
Oh, don't, don't, dude. Yo, Whoa, don't, man.
Something was just thrown right here, dude.
และดูเหมือนว่ากล้องจะตรวจจับได้ถึงสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่หลบอยู่หลังพุ่มไม้ในตอนนี้
Okay. My God. If that's you.
ใช้เวลาตามหากันอีกสิบกว่านาทีจู่ๆก็มีก้อนหินขว้างปามาใส่พวกเขาจึงต้องหยุดการสำรวจกันไปอย่างเละเทะ คืนนี้จะมีการล่าท้าผีที่โบสถ์ร้างวันดีคืนดีก็มักจะมีคนมาได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากภายในนั้นมันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวและปราศจากอาคารใดๆเพื่อเป็นเพื่อนของมัน
Y está bastante raro, ¿no? Bueno, o sea, la iglesia que todo esté aquí.
ภายในนั้นกว้างและโล่งมีค้างคาวฝูงเล็กๆพักอาศัยอยู่ที่นี่ จู่ๆประตูหน้าโบสถ์ก็ได้ถูกปิดเองทั้งที่ตอนนี้พวกเขาก็อยู่ภายในนี้กันหมดแล้วทำเอาทุกคนถึงกับช็อกไปกับสิ่งนี้
No manches.
แต่เมื่อพวกเขาเดินออกมาดูข้างนอกกลับไม่พบใครอยู่บริเวณนั้นเลยทั้งหมดจึงว่าจะลองสำรวจกันอีกหน่อยและได้ทำการดับไฟทุกดวงเพื่อพยายามจะสื่อสารกับดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้ใช้เวลาไปอีกครู่ก็ปรากฏร่างสีดำบางอย่างในเงามืดตามมาด้วยเสียงของวัตถุบางอย่างดังก้องไปทั่วทั้งโบสถ์ ปรากฏว่าสิ่งนั้นคือประตูบานเดิมที่ถูกเปิดออกเองแต่คราวนี้พวกเขามั่นใจว่าได้ปิดมันลงไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันก็ดังกว่าครั้งไหนๆ จนพวกเขาบอกกันว่าไม่ดีแน่จึงต้องรีบออกมาก่อนจะบาดเจ็บกัน วันนี้ทีมงานจากช่อง Project Ghost จะพาเราไปสำรวจกันที่บ้านร้างหลังหนึ่งซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โดยมันเคยถูกใช้เป็นที่พบปะสังสรรค์ของผู้ชายส่วนใหญ่ในหมู่บ้านแต่ทว่าก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อได้มีการระเบิดและมีผู้เสียชีวิตมากถึง สิบสอง คนเลยทีเดียวทำให้มีเรื่องเล่าลือกันว่าบางครั้งจะเห็นเงาคนเดินไปเดินมาอยู่ภายในนี้ ยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดี พวกเขาก็คุยกันว่าเหมือนจะได้ยินเสียงของคนคร่ำครวญดังออกมาจากภายในบ้าน และเครื่องตรวจจับพลังงานก็แจ้งเตือนขึ้นด้วย ดูเหมือนว่าวิญญาณที่นี่จะออกมาต้อนรับพวกเขาแล้วนะครับ
Trillion and town. That's nuts, man.
ระหว่างการสำรวจพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงถอนหายใจ หรือไม่ก็เสียงเคาะบางอย่าง รวมไปถึงเสียงของคนเดินอยู่ที่ชั้นบนอีกด้วย
Here at us. Did you, was that you? Did you hear that?
และเมื่อทำการสำรวจต่อไป จู่ๆอากาศบริเวณนั้นก็เย็นลงอย่างรวดเร็วจนผิดปกติ ทำให้พวกเขาตกใจกับสิ่งนี้มาก และมีทีมงานบอกว่าเหมือนมีคนมาจับที่มือเขา ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนมาจับด้วยซ้ำ
And I mean, something legit.
Sure that's that?
Yeah.
เมื่อเขาถามไปกับวิญญาณที่นี่ สิ่งนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าฉันจับเอง ทำให้พวกเขาต้องตกใจกันอีกครั้ง โดยเฉพาะคนที่โดนจับมือ
Did you hear that? I heard. That's exactly like I was
I legit heard.
สุดท้ายพวกเขาก็ได้ออกมายังห้องห้องหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเกิดเหตุขึ้นที่นี่ และพยายามที่จะสื่อสารกับดวงวิญญาณอื่นๆ โดยระหว่างนั้นก็เกิดทั้งเสียงเคาะและเสียงบางอย่างตกกระทบกัน รวมไปถึงเสียงของคนกำลังกระซิบกระซาบ แต่ก็ฟังไม่ได้สับใจความ จากนั้นพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะเช็คเสียงที่อัดมาได้ ว่ามีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ แต่พวกเขาก็ต้องตกใจกันเมื่อพบว่ามีเสียงบางอย่างแทรกระหว่างที่พวกเขาพูดขึ้นอยู่ตลอดการสำรวจ
Patrick, something. You hear it?
Yeah, I hear it.
หลังจากนั้นก็ยุติการสำรวจในทันที วันนี้ทีมและทีมงานจะพาเราไปสำรวจกันที่ป่าผีสิงแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าเป็นป่าที่เฮี้ยนที่สุดของแคลิฟอร์เนีย โดยป่าแห่งนี้มักจะมีคนมาจบชีวิตของตนเองที่นี่ เชื่อว่ามีพลังงานลึกลับสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ในช่วงเย็นเขาได้ survey คร่าวๆ และคืนนี้เขาจะเริ่มทำการสำรวจเต็มรูปแบบ
If you can hear my voice, can you please tell me your name?
เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศรอบด้านทั้งหมดก็เป็นองค์ประกอบของความน่ากลัวแล้ว ต้นไม้สูงใหญ่จำนวนมากที่เคยให้ร่มเงาในเวลากลางวัน ในเวลานี้กลับดูคล้ายกับปีศาจจากอเวจี
This is like, and I'm getting closer to the trees where they found numerous bodies.
เมื่อเคยมีคนตายก็มีคนนำของมาเซ่นไหว้เอาไว้ด้วย เขาจึงลองสื่อสารกับวิญญาณแถวนี้ดู ระหว่างนั้นจู่ๆเขาก็ลุกลี้ลุกลนหันไปมา เหมือนกับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เพราะดันได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน ทั้งๆที่ตอนนั้นมีเขาอยู่คนเดียว และเมื่อถามคำถามไปเรื่อยๆ จู่ๆไฟทุกดวงก็ได้ดับลงพร้อมกัน จนเหลือเพียงแต่ความมืดมิด และเหมือนว่าวิญญาณบริเวณนั้นจะพยายามสื่อสารออกมา เป็นคำว่าช่วยด้วย ระหว่างการสำรวจ พวกเขาก็ได้พบกับกองของเล่นมากมาย ที่ถูกทิ้งเอาไว้แถวนั้นเต็มไปหมด ระหว่างนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนจ้องมองมายังเขาอยู่ตลอดเวลา เขาจึงตัดสินใจที่จะสร้างกระดิ่งวิญญาณขึ้น เพื่อเอาไว้ใช้สื่อสารกับดวงวิญญาณ และไม่นานกระดิ่งนั้นก็ได้แกว่งเองนะครับ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แรงลม และเขาก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าที่ต้นไม้มีรูปหน้าของเด็กทารกปรากฏขึ้น
Did, I just saw that right now. It's like somebody or something carved it in there.
จนเมื่อเขาใช้กล้องตรวจจับความร้อน ปรากฏว่าที่กระดิ่งดังกล่าวได้มีพลังงานความร้อนที่สูงมาก และขณะที่เขากำลังจะเก็บของอยู่นั้น ก็เหมือนมีเสียงของบางอย่างดังขึ้น และกำลังเข้าใกล้ตัวเขามากขึ้นทุกที ทำให้เขาต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากป่านั้น โดยทิ้งของส่วนใหญ่เอาไว้ทั้งหมด ตอนเช้าค่อยกลับมาเอาทีหลัง แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ